สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้าน เป็นรายการถ่ายทอดสดสดออกจากมอเตอร์เวย์สายใหม่ มื้อนี้ตรงกับวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที ผมเดินทางมาจากหนองบัวลำพู ใส่ถนนมิตรภาพ เมื่อเข้าสู่ช่วง อ่าก่อนสิ บายพาสพอบายพาสนี่เลยปั๊มปตทมานิดนึงเขากับเบียงขึ้นซ้ายที่บอกว่าเป็นทางด่วน ผมใส่ทางด่วนตรงนั้นเขาสิมีป้ายเตือนว่า ทางยังไม่เปิดสาธารณะ โปรด ใช้ความระมัดระวังผมใส่เส้นทางนี่เดินทางมามีหมองปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสำรวจเส้นทางถือว่าเป็นการใส่ก้อนมั่วเป็นหนูทดลอง ผมบ่ได้ดื้อแต่ว่าผมก็อยากใส่ของใหม่อยากสำรวจ ซึ่งที่ขับมาเนี่ยที่ผมขับผ่านมาตลอดนี่ถือว่า มาตรฐาน มาตรฐานคือ ได้ดีเพราะดื้อ ก็มีรถพี่น้องสวนทางกันไปมา ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมสิออกหม่องไหน แต่ว่าผมเบิ่งป้ายเอาถ้าป้ายเขาบ่ให้ใส่เขาจะต้องปิดป้ายไว้ อันนี้ป้ายเขาเปิดป้าย ทางข้างล่างนี่ไม่รู้ว่าทางเส้นไหน ไม่รู้ว่าทางเส้นไหนเดี๋ยวนี้ผมกำลังใส่ มอเตอร์เวย์สายใหม่ เป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ที่ยังบ่เปิดใช้เป็นทางการ ผมออกจากบายพาสโคราช แล้วก็เบี่ยงซ้ายเลยปั๊มปตทอยู่บายพาสเลยปั๊มปตทก่อน ก่อนสิเข้าอ่าข้ามไปทางตลาด ตลาดเซฟวันเบี่ยงซ้ายขึ้นถนนตรงนั้นเขาที่มีสัญลักษณ์ของทางด่วนขึ้นมาแล้วก็แล่นวิ่งมาตลอด คนบ่ทันได้ กล้าใส่เด้ คนบ่ทันได้บ่ทันได้กล้าใส่แล้วก็บ่มีรถนำผมเนี่ยบ่มีรถยังบ่มีรถมาจากคันแต่ว่ามื้อสักครู่นี่มีรถอยู่คันนึงบางบางบางคันก็บ่แน่ใจเขาก็กลับไป ผมเนี่ย บ่แน่ใจแต่ว่าอยากไปตายเอาดาบหน้า อันนี้ป้าย เลี้ยวซ้ายโคราชเลี้ยวขวา สระบุรีสิไปปักธงชัย อ๋อมันสิเป็นต่างระดับ ผมก็สิไปต่างระดับคำว่าสระบุรีล่องเบิง สระบุรีล่องเบิง เดี๋ยวลองสิเปิดลองเปิด จี พี เอส มันมันสิมี จี พี เอส หรอบ่นอ เดี๋ยวนะ ลองเบิงป้ายก่อนเด้อเฮาก็สิหลงไปนำกัน ที่ขับรถชิดซ้ายข้างหน้า ห้าร้อยเมตร ต้องขับช้าๆเบิ่งป้าย ขึ้นข้างบนก็ได้มีรถขึ้นข้างบนอยู่ ตอนนี้แลนเลยพอเขายังบ่เก็บเงินแลนได้ตามอำเภอใจคันเขาบ่ให้ น่าสิเป็นมิตรภาพ ข้างหน้าน่าสิเป็นมิตรภาพแล้วล่ะ เออ คือบ่เป็นทางด่วนต่อไปอีกซะพอ โคราชชิดซ้าย สระบุรี เอ้าผมไปสระบุรีผมบ่ไปโคราชเนี่ยสระบุรีชิดขวา ขวาสระบุรีปักธงชัยเข้าไปสระบุรี โอ้ยสิบ่มันไปหามิตรภาพน้ำมูอยู่ติบัดนี้ โอ้ไปหามิตรภาพคักๆ พอเห็นแล้วน่าจะเป็นมิตรภาพอยู่ข้างล่างนี่ เอาเอาตีกัน ซุมหาเอ้ย โอ้ยพอเลย มาลงหมองนี่ล่ะมาลงหมองโอ้ก็ยังดียังดี เอายังดีถือว่าใช้ได้ โอ้ยน่าสิให้ไปต่อยจักหน่อยเนาะพ่อเอ้ย ถ้าได้ไปต่อยจักหน่อยสวยงามเลยจังวะ เมื่อแล้ว ถือว่าใบพัดบัดนี้หาสิกลับนี่ก็ขึ้นนั่งพี่เลยเด้อ พี่น้องเอ้ย เอามาได้ไก่เติบอยู่ครับมาได้ไก่เติบอีหลีพุ่นละไป ว่าซื้อซะ หลงแม่จนได้ดีจนมาฮอดหมองนี้ละไปก็ถือว่าแลนใส่เวลา ประมาณสักยี่สิบนาทีนี่แหละครับจากจากตรงใบพัด โคราชมาถึงตรงนี้ใส่เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที โอ้ยมาฐานขนาดเลยพอเลย นี่แหละพอไปจนได้ดีเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนยำ ตายขอให้ตายนาพุ่นเพิ่นค่อยย่องว่าหาร ขามาคันเห็นตั้งตั้งระดับแบบนี้ขึ้นเลยเด้อขึ้นเราไปเลยไปตายเอาดามนะ อ่าที่ไม่เขียนมาขามทะเลสอไปได้เลยครับ อันนี้ไปได้เลย จะไม่ลงมาอันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่มิตรภาพแล้ว รถหลายครับ เมื่อนี้รถหลายทั้งไปทั้งมา ทั้งขาขึ้นทั้งขาลงถือว่ารถหลายอะครับ ทางก็ยังซ่อมเป็นระยะระยะ ผมเข้าใจเอาเองว่าเดี๋ยวถ้าแม่นช่วงใกล้ฮอดวันสงกรานต์กนาสิ ยุติการก่อสร้างทั้งหมดนะครับ เข้าทางสายหลักก็คือมิตรภาพแล้วตอนนี้ เขามิตรภาพแต่ว่าบ่รู้ว่าตรงนี้เขาเอื้อนอีหยังบ่รู้ จำบ่ได้ เราก็บ่ค่อยได้จำเรื่องถนนหนทาง เข้าสู่ถนนสายหลักแล้วครับ เอ่อที่ผ่านผ่านมา ช่วงเขาเมืองโคราชนี่ เหลืองอลามไปด้วยดอก คูน ต้น ชัยพฤกษ์ ต้นคูนดอกเหลืองงาม ที่จริงคันปลูกหลายๆก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หรือปลูกให้มันเป็นอัตลักษณ์ว่า ญี่ปุ่นก็มีซากุระเมืองไทยก็มีต้นคูนจริงๆผมว่า สุดยอดคือกันแหละ เขาบ่ต้องเอาคือเขาดอก เอาคือเขาคิดนี่ละ บ่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยเด้อ บ่ได้อ่านคอมเมนต์ ตรวจใจเหี่ยวตรวจใจเหี่ยวก็ถ่ายคลิปมาซะตัว อืม ฮอดใส่น้อ เดี๋ยวผมสิอ่านป้ายให้ว่าตัวนี้ผมฮอดใส คือออกจากบายพาสโคราชมาแล้วมาลงตรงนี้ น่าสิเป็น สูงเนินบ่ สูงเนินอีหลี มาออกสูงเนินเออไกลอยู่ครับ มาได้ไกลพอสมควรอยู่ เห็นไหมครับดอกคูณเนี่ย ผมว่ามัน มันมันมีความสวยสดงดงามนะเป็นดอกไม้ ว่าเป็นดอกฮอดดอกไม้ประจำชาติ ไทยพื้นที่เนี่ย รถลากอะส่งหลายหลาย อันนี้มือมือนี่บ่ทันได้หัวก็ยังบ่ฮอดมือโฮมนี่นี่ รถหลายแต่ว่ามือเทศกาลอีหลีก็น่าสิน้อยลงอยู่เพราะว่าตัวนี้เริ่มออกมาหลายแล้วแหมเริ่มกลับเริ่มเดินทางหลายขึ้นแล้ว ผมกะไว้ว่าสิฮอดโคราชประมาณห้าโมง อันนี้แสดงว่ามาทางด่วนนี่เร็วกว่าเส้นทางปกติอยู่ เพราะมา มันน่าจะถึงห้าโมงอันนี้มันมาฮอดก่อนน่ะ ย่นระยะทาง ระยะเวลา ได้อยู่ประมาณเกือบสามสิบนาทีครับ รถคันนี้ผมแซงมาตั้งแต่อยู่ไกลพุ่น มาเนียนเขาเจ้ามาทางนี้เขาเจ้าละฮอดไว้ก่อนอยู่นี่ ข้าลังเทียวะ ฮอดสูงเนินแล้ว ด้านก็มีอยู่ที่บ้านแฮด บ้านแฮด แล้วก็มีต่อมาก็มีด่านอยู่บัวไล่ อ่าผมไปเลิกพอดีจากบัวไล่มา อยู่ที่ สีดาสีดาก็เลิกพอดี ผมมาบ่ท่าน ด่านเลิกพอดีครับ เดี๋ยวนี้บ่มีด่านแล้ว เลยสีคิ้วไป สิไปแวะเข้าห้องน้ำจักบาทอยู่ เพราะว่ากั้นมาโดนล่ะ กั้นมาตาโดนๆพุ่นนะ ถ้าเจ้าแล่นซ่าถ้าเจ้าเรา สูงนั่นแหละสีคิ้วเลยสีคิ้วไปที่มีปั๊มปตท สิบล้อก็แซงเล่นขวาเด้ซุมือนี่ แล้วบ่ย่านคือกันละสิบล้อก็ได้ ผาซ่อนแก้วสู่ พระธาตุพนมโอ รถหลายก็ครับระมัดระวังเอา ที่ผ่านมาครับพ่ออุบัติเหตุอยู่สามค่ะอยู่สามแห่ง เห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่สามแห่งอะครับ โอ้ปวดเหี่ยวแห้งไปหอดบ้านนอกพ่อไอ้สีคิวนี่ บ่ทันได้กินสิไปหาเขามีข้าวเหนียวมาอยู่กับปลาอีเฮ้อ ปลาอีเฮ้อคิดฮอดแต่พี่จกโลกฟ้าแล้ว ซื้อปลาอีเฮ้อฝากกินได้อยู่เป็นเดือนพ่อเอ้ย ปลาอีเฮ้อนี่กิโลละพันพุ่นเด้อว่ามันถึกๆได้พอ กิโลละพันบาทไหม ขีดละร้อยเอาขึ้นมึงเอา แต่ว่าบ่ต้องกินสุขาบ ย่ำยาค่อยกิน ของมันแพง แต่ว่าเดินห้างนี่ผมผมห่อเอาผมห่อมาหลายเดินห้างนี่ ห่อมาไว้ถ้ากิน เฮาเวลาเฮาหิวก็กินง่าย แล้วก็เอาบักพริกนี่อย่าลืมบักพริกต้องติดต้องติดมาพร้อมบักพริกเวลาเดินทางอ่ะ กินเข้าไปน้ำมันก็สิเฮาเฮาบ่ได้ซดน้ำแม่นบ่ล่ะเฮากินบักพริกน้ำมันก็สิเผ็ดมันก็มันก็สิ มีรสชาติมีเผ็ดน้ำมันนะ รถหลายอยู่ครับแต่ว่าก็ ทำความเร็วได้พอสมควรพุ่นละ เนี่ยคันปลูกไอ้ไอ้ต้นนั่นเนี่ย ต้นลีลาวดีเนี่ย แต่กี้เขาเอิ้นลั่นทมขายบ่ได้ พอเอิ้นลีลาวดีละขายได้ ปลูก ลั่นทมนี่มัน ก็จริงสิล่ะสู้ปลูกต้นคูนบ่ได้ดอก แต่ว่าคันผมเป็นนายกผมสิปลูกกันนั้นผมสิปลูกมะขามส้มยักษ์ ให้ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่มาเก็บ นะปลูกมะขามส้มยักษ์อยู่แล้ว สิก่อให้เกิดรายได้มหาศาลเลยเลยนี่ โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการสำรวจเส้นทาง มอเตอร์เวย์สายใหม่ออกจากบายพาสโคราช มาลงสูงเนิน วันนี้อยากอยากขี่จากปากช่อง ไปฮอด ไสอ่ะมันมีจากปากช่องไปฮอดสระบุรีติ มันเปิดไปบุนี่ เอามือแรงพ่อกันไหมคันมีเหตุการณ์ยังสิ ถ่ายทอดสดตอนพุ่นละตอนขึ้น ทางด่วนมอเตอร์เวย์ปากช่องสระบุรีพุ่นละเดี๋ยวสิไป ถ่าย แบ่งปันต่อไปครับ สวัสดีครับ